ที่เป็นใบ
หรือยังนะครับ
ดึงเฉพาะใบ เอาเฉพาะใบเอาใส่ไปในกะละมัง
อย่างที่บอกไปครับ น้อยกว่าร้อยเนี่ย
อ่ะ เด็ดเลยค่ะเด็ดเลย
มากกว่าร้อยยี่สิบ
เด็ดเลยเออเก่งมากมากเล
สองครั้งนะน้ำตาลสองครั้ง ทีนี้ช่วงระหว่างร้อยถึงร้อยยี่สิบหกเนี่ยเขาเรียกว่า
ย เก่งมากมากอ่ะ เอาใบมันนะคะ
มีความเป็นเขาเรียก pre-diabetes นี่คุณสมพงษ์บอกไปแล้วกุมภาได้แปดสิบเจ็ดนะคุณนก
อ่า อ่ะเอาใบนะคะ เอ้ยย่า อ่ะ แล้วก็ก้านมันทิ้งเก่งนะเด็ดผักเป็นแล้วนะ
นงรักร้อยแปด โอเค นะเริ่มบอกน้ำตาลมาแล้วโอเคส่วนใหญ่ใช้ได้นะ
อ่ะ อันนี้ด้วยนะเดี๋ยวอันนี้ด้วยนะ อ่ะ
ทีนี้ช่วงระหว่างร้อยถึงร้อยยี่สิบหก
ได้แล้วค่ะไม่ต้องฉีกอ่ะ อ่ะ เด็ดอันนี้ด้วยอันนี้อ่ะ
ก็ยังไม่ได้เป็นเบาหวานนะเพื่อนๆยังไม่ได้เป็นเบาหวานสบายใจได้ส่วนหนึ่งแต่ผมบอกได้เลยนะว่า
ผักกันผักหน้าบ้าน เดี๋ยวเราทำเมนูอะไรดีแกงจืดดีไหม
ภายในสองปีนี้จะเป็น ถ้าไม่ทำ lifestyle change ถ้าไม่เปลี่ยนแปลงพฤติกรรมชีวิตนะครับถ้าไม่เปลี่ยนแปลงพฤติกรรมชีวิตเนี่ยภายในสองปีเนี่ยคนที่เป็น
แกงจืด หรือแกงเลียงดี แกงเลียงใส่ไข่ เอาไหม แบบนั้นดีกว่านะ
pre-diabetes เนี่ย
อ่า
จะเป็นเบาหวาน
อ่า เอาเฉพาะใบค่ะ
แต่ถ้าท่านเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของชีวิตเช่นหันมาออกกำลังกาย
อ่ะเอาเด็ดเอาใบให้แม่เอาใส่ลงไปเลยใบใส่ไปเลยเลย
นะวันหนึ่งสักครึ่งชั่วโมงนะครับเนี่ยคนที่ได้ร้อยแปดร้อยกว่าร้อยยี่สิบฟังนะ
อ่า เห็นไหมคะเห็นแม่ทำไหม
นะยังไม่เป็นเบาหวานนะ
อ่ะ อันนี้ด้วย เด็ดอันนี้ด้วย
อันนี้ต้องหมายความว่ายังไม่ได้กินยาด้วยนะถ้ากินยาแล้วเราถือว่าเป็นไปแล้วนะครับยังไม่ได้กินยาเราเจาะมาได้ประมาณเนี้ย
อืมเอาใบใส่ลงไปในนี้นะคะ อืม เก่งจังเลยอ่ะลูกอืม
เพื่อนๆจะเป็นเบาหวานในอีกสองปีข้างหน้า
ทำไมเอวาเก่งจังเลยอะคะ
นะเพราะฉะนั้นเราต้องเปลี่ยนพฤติกรรมของเราได้แล้วนะครับ
เก่ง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 
เปลี่ยนพฤติกรรมอย่างไรอ่ะกินข้าวลดพวกข้าวแป้งน้ำตาลลงลดขนมลงนะ
เอาใบใส่ในนี้เอาใบใส่ในนี้ลืมละเนี่ยเนี่ยเนี่ยอันนี้เมื่อกี้น้อง เอาใส่มาในกะละมังค่ะ
อ่าแล้วก็
ก้านเอาไปทิ้งข้างนอก
ออกกำลังกายสักวันละสามสิบนาทีถ้าเป็นไปได้เริ่มเริ่มทำ
อืม
fasting ลดอาหารเป็นช่วงๆเนี่ยช่วยได้ช่วยคนที่เป็นเบาหวานได้เยอะเลยกินช่วงช่วงแปดชั่วโมงพักสิบหกชั่วโมงกินแปดพักสิบหกเนี่ย
อ่ะช่วยช่วย ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ
ช่วยคนเป็นเบาหวานได้มากมายเลยนะครับนี่นะกลุ่มเสี่ยงเท่าไหร่ก็ร้อยถึงร้อยยี่สิบหกโอเคนะครับเพราะฉะนั้น
อืม
เพื่อนๆจำตัวเลขได้แล้วนะสำหรับคนที่อดอาหาร
<laughs> จ้ะ ขอบคุณมาก อ่ะ ยังไม่หมดเลย ช่วยกัน ช่วยกันเด็ดให้หมดนะจะหมดกองแล้วจะหมดกองแล้ว
ทีนี้สำหรับคนที่ไม่ได้อดอาหาร สมมติวันเนี้ยกินกินข้าวไปแล้วอ่ะอยากรู้ว่าเป็นเบาหวานหรือเปล่าไปเจาะได้เหมือนกันนะครับเพื่อนๆรอหลังกินอาหารสักชั่วโมงสองสองชั่วโมงนะเอาสักสองชั่วโมง
<laughs> อันนี้นี่อ่ะ เอาเฉพาะใบนะคะเด็ดเฉพาะใบนะใบใบนะอ่ะ
นะ สองชั่วโมงคนที่ไม่เป็นเบาหวานเนี่ยจะเคลียร์น้ำตาลตัวเองลงมาได้น้อยกว่าร้อยสี่สิบโอเคไหมจะได้น้อยกว่าร้อยสี่สิบ
เอ้า ไม่ช่วยเด็ดแล้วเหรอคะ
ในคนที่เป็นเบาหวานเนี่ยเขาจะเคลียร์ไม่ได้น้ำตาลเขาจะสูงเกินสองร้อยเพราะฉะนั้นถ้าหลังกินข้าวไปสักสองชั่วโมงแล้วไปเจาะเลือดน้ำตาลน้อยกว่าร้อยสี่สิบท่านยังไม่เป็นเบาหวาน
เอาช่วยเด็ดใบช่วยเด็ดใบไม่เอาใส่กะละมังแบบนี้
แต่ถ้ามากกว่าสองร้อยนั่นแหละท่านเป็นเบาหวาน นะเหมือนกันครับมันเกิดแกลบช่วงตรงกลางระหว่างร้อยสี่สิบถึงสองร้อยกลุ่มนั้นก็คือกลุ่มเสี่ยงแต่กลุ่มเสี่ยงผมไม่แนะนำแล้วนะถ้ายังไม่ได้กินข้าวแล้วไปเจาะเป็นกลุ่มเสี่ยงเนี่ยนะก็ก็ควรจะลองอดอาหารแล้วไปเจาะดูนะครับอันนี้ก็คือก็คือวิธีเจาะวิธีนี้ง่ายที่สุดนะเจาะง่ายที่สุดทีนี้มันมีตัวเลขอีกตัวหนึ่งนะครับเขาเรียกว่าน้ำตาลสะสมนะฮีโมโกลบิน
อ่ะ เอาเฉพาะใบค่ะเอาเฉพาะใบลูก อืม อืม อ่ะได้ละ
เอวันซีฮีโมโกลบิน
อ่ะอันนี้เด็ดเด็ด
เอ วัน ซี นี่เป็นน้ำตาลสะสม
เอาเฉพาะใบนะ
นะครับ ค่าปกติอย่างนี้จำที่หกกับ หกจุดห้า คนปกติเนี่ยอยู่น้อยกว่าหกนะน้อยกว่าหกคนที่เป็นเบาหวานมากกว่า
อืม
หกจุดห้า นะครับเพราะฉะนั้นคนที่อยู่ตรงกลางก็เป็นกลุ่มเสี่ยงเบาหวานนี่แหละนะระหว่างหกถึงหกจุดห้าโอเคนะเพราะฉะนั้นวันนี้เพื่อนๆได้ตัวเลขไปหลายตัวนะครับ
อืม
นี่ก็คือกลุ่มเบาหวานนะการวินิจฉัยนะครับฮีโมโกลบิน เอ วัน ซี นี่เราสามารถที่จะเจาะน้ำตาลย้อนหลังไปได้เลยนะเรารู้น้ำตาลสะสมในตัวเราได้เลยนะครับว่า สองถึงสาม เดือนที่ผ่านมาเนี่ยเราระดับน้ำตาลเราเป็นอย่างไรนะครับหมอเอ่อคนไข้บางคนเนี่ยพอใกล้จะตรวจกับหมออดข้าวอดข้าวอดข้าวไว้
อ่ะช่วยช่วยแม่อันนี้อ่ะเด็ดอันนี้ให้หน่อยเด็ดอันนี้เอาใบนี้ให้หน่อย
สามสี่วัน พอหมอไปเจาะอุ้ยทำไม fasting blood ดีเจาะเจาะเลือดแล้วน้ำตาลดูดีจัง
อ่า เด็ดเลยใบนี้
หมอจะได้ชมเราว่าเราเนี่ยเป็นเบาหวานได้ดีทั้งที่ผ่านมาเนี่ย
อ่ะเด็ดเลยอ่ะใส่ในกะละมังเลย ใส่ในกะละมัง
ไม่เคยคุมเลยนะคิดว่าหลอกหมอได้ปรากฏว่าหมอไม่ได้ดู fasting blood หมอไปดู เอ วัน ซี หลอกไม่ได้นะครับนะอย่างอย่างคุณพิสุพลบอกว่า เอ วัน ซี ได้ แปดจุดห้า เนี่ยอย่างเงี้ยยังถือว่าไม่ได้นะครับยังถือว่าการควบคุมให้ผ่านมาในช่วง สองถึงสาม เดือนนี้ยังถือว่าควบคุมไม่สำเร็จโอเคนะอันนี้ก็คือการวินิจฉัยนะครับอาการเล่าแล้วการวินิจฉัยเล่าแล้วทีนี้พูดถึงกลไกนิดนึงนะก่อนที่จะจบคลิปนี้นะครับเบาหวานเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับฮอร์โมนอยู่
โอ้ยไม่เอาออกมาไม่เอาออกมา
ตัวหนึ่ง คนที่เป็นเบาหวานเนี่ยจะต้องรู้จากฮอร์โมนตัวนี้ชื่ออินซูลิน
ตัวระบุตำแหน่ง จี พี เอส เป็นผู้พิทักษ์ทรัพย์สินและความปลอดภัยของครอบครัว ใช้เทคโนโลยีล่าสุดความปลอดภัยและตำแหน่งที่แม่นยำของสัตว์เลี้ยงว่า
นะอินซูลินเนี่ยนะครับ
ได้หมดแล้ว
เป็นฮอร์โมนที่เอาไว้ใช้ลดน้ำตาลในเลือดเวลาที่น้ำตาลในเลือดสูงเนี่ยนะครับอินซูลินจะออกมาจากเซลล์เซลล์หนึ่งเขาเรียกว่า beta cell นะหรือ B cell ที่เกิดมาที่อยู่ในตับอ่อนนะตับอ่อนของเราเป็นอวัยวะที่อยู่ในท้องหลังหลังกระเพาะอาหารนะครับนะหลังกระเพาะอาหารลงไปเนี่ยเขาเรียกว่ามันจะมี
ลองชิมดูไหม จ้าเก่งมากเลยขอบคุณค่ะ
อ่าอวัยวะอันหนึ่งเขาเรียกว่าตับอ่อน
ตบมือให้ตัวเองด้วยเป็นคนเก่งเอาช่วยยังไม่หมดยังไม่หมด
ตับอ่อนเนี่ยมันเอาไว้ โอ้ตับอ่อนนี้จริงๆนี่ฟังหน้าที่เขาเยอะมากตับอ่อนนี่มี
<laughs> ฮะจ้า